สมขามสายพันธุ์นะครับนี่ ฟังเสียงครับเสียงมันจะออกอู้อู้นะครับ เสียงอู้นะครับนกผสมขามสายพันธุ์นะครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับต้นบ้านนอกอีหลี
สวัสดีครับตูนมันนอกอีเลีย
อ่าเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปดูรังนกเขาใหญ่นะครับตอนกลางคืนนะครับว่ารังไหนที่ตัวเมียฟักรังไหนที่บ่ฟักนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอ่านกที่ผสมพันธุ์นะครับถ้าตอนกลางคืนเนี่ยถ้าบ่ฟักไข่นะครับโอกาสที่จะได้ลูกแทบบ่มีนะครับดังนั้นถ้าใครที่ผสมพันธุ์นกเขาใหญ่อยู่นะครับเพิ่นก็จะรู้หรือว่าคนที่บ่เคยผสมนะครับถ้าที่ผสมนะครับ อ่าถ้าตอนกลางคืนเนี่ยนะครับถ้ามันไข่แล้วบ่ว่าจะไข่หนึ่งฟองหรือสองฟองนะครับถ้านกบ่ฟักตอนกลางคืนนะครับโอกาสได้ลูกผมบอกเลยว่าแทบจะบ่มีนะครับนอกจากเราจะเอาไข่ไปให้นกเขาแขกหรือมีเครื่องฟักเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอ่านกเขาที่มันฟักกันเนี่ยนะครับกลางคืนเนี่ยนะครับช่วงกลางคืนเนี่ยช่วงตอนเย็นเนี่ยที่เป็นตัวเมียฟักนะครับกลางวันเนี่ยตัวผู้ อ่าตอนเช้าเนี่ยเป็นตัวเมียหรือว่านกในกรงเนี่ยส่วนใหญ่คือตัวเมียลงตัวผู้ขึ้นตัวผู้ขึ้นตัวเมียลงแต่ว่าโดยทั่วโดยทั่วไปแล้วฟักตอนเช้าตอนกลางคืนนะครับอันนี้จริงๆไม่ว่าจะเป็นนกเขานกเขาใหญ่นกเขาชวานกเขาแขกนกพิราบ เหมือนกันนะครับตัวเมียฟักตอนกลางคืนนะครับอันนี้เมื่อกี้ผมพูดผิดเดี๋ยวผมพาไปดูว่า รังไหนบ้างที่กลางคืนบ่ฟักถ้าบ่ฟักคือผมต้องเอาออกให้ใส่เครื่องฟักบ่นั่นไข่ยี่เสียนะครับหรือว่ามีอีกวิธีหนึ่งคือให้นกเขาแขกฟักนะครับไปดูกันเลย ไปครับเดี๋ยวเราไปดูรังแรกกันเลยดีกว่านะครับว่ารังแรกนะครับ ฟักตัวไหนฟักตัวผู้ตัวเมียครับเดี๋ยวไปเลยดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นสถานที่นะครับที่ผมเลี้ยงนกนะครับเดินไปดีกว่า กลางคืนก็จะมืดหน่อยนะครับ มืดหน่อยไปเลย ขันเลยครับเห็นเสียงไฟ โอเคนะครับกรงแรกนะครับกรงแรกตัวเมียฟักนะครับ อ่ากรงแรกตัวเมียฟัก กรงที่สองตัวเมียกับฟักนะครับ เดี๋ยวดูก่อนเลย นะครับ กรงแรกนะครับตัวเมียฟักนะครับกรงที่สอง ตัวเมียฟักโอเคนะครับกรงที่สาม ตัวเมียฟักนะครับ กรงที่สี่อ่ะตัวเมียฟักนะครับ เดี๋ยวไปดูกรงที่ห้ากันเลย อ่ะกรงที่ห้านะครับตัวเมียฟักนะครับนู่น ตัวเมียฟักนะครับกรงที่หกตัวเมียฟัก นะครับตัวเมียฟัก กรงที่เจ็ด ตัวเมียฟักนะครับ กรงที่แปดตัวเมียฟักนะครับ อ่าดูกรงที่เก้า กรงที่เก้า อ่ากรงที่เก้าตัวเมียฟักนะครับนี่ตัวผู้อยู่ข้างล่าง นะครับกรงที่สิบ ตัวเมียนะครับตัวเมียฟัก กรงที่สิบตัวเมียฟักนะครับกรงที่สิบเอ็ด ตัวเมียฟักนะครับ กรงที่สิบเอ็ดตัวเมียฟักนะครับ กรงที่สิบ สอง อ่ะตัวเมียฟักนะครับกรงที่สิบสองตัวเมียฟัก เดี๋ยวไปดูกรงที่สิบสามกันดีกว่า อ่ะเดี๋ยวไปดูกรงที่สิบสามนะครับไอ้พวกนี้เป็นกรงนกเดี่ยวนะครับนกเดี่ยวนะครับพวกนี้เป็นนกเดี่ยว นกเดี่ยวพวกนี้ผมเอาขึ้นกรงเดี่ยวไว้นะครับกรงเดี่ยวไว้ กรงเดี่ยว อ่ะกรงที่สิบสามนะครับตัวเมียฟักนะครับอันนี้ลูกสี่ตัวนะครับสองลังนะครับ อันนี้เป็นลูกผสมขามสายพันธุ์นะครับนี่ ฟังเสียงครับเสียงมันจะออกอู้อู้นะครับ เสียงอู้นะครับนกผสมขามสายพันธุ์นะครับ อันนี้เป็นนกเขาใหญ่แท้นะครับเขาใหญ่แท้นะครับ อันนี้เป็นนกเขาใหญ่เจ็ดห้านะครับ อันนี้เป็นนกเขาใหญ่เจ็ดห้านะครับ อ่าเร็ว เร็วขอเสียง เสียงเร็ว สำหรับคลิปนี้นะครับก็พาไปดูนะครับว่านกตัวเมียฟัก นี่คือโอกาสมีโอกาสได้ลูกสูงนะครับถ้านกตัวเมียบ่ฟัก ทิ้งให้ตัวผู้ฟักคืนนึงหรือว่าตัวผู้เขามาฟักหรือว่าบ่ฟักเลยนะครับโอกาสได้ลูกผมบอกเลยว่ายากมากนะครับสำหรับการผสมพันธุ์นกนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจผมต้นมะนองอีหลีคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ